เฮ็ดบุญหยังก็ตาม เป็นปัจจัยไปนิพพานอย่างเดียวเอาปัจจุบันในชาตินี่แหละอย่าว่าอนาคตมันถึงแล้วมันก็ว่าอนาคตการโนนเทินมันก็ว่าไปเรื่อยๆฉะนั้นตอกย้ำเอิ้นว่าอธิษฐานบารมีอธิษฐาน ตอกย้ำตัวเองเตือนตัวเองย้ำตัวเอง ให้มันถึงพระนิพพานในชาตินี้แหละ แต่ว่าผู้ที่ ปรารถนาพระนิพพานในชาตินี้เออ สิเอิ้นว่าม่านหรือเจ้ากรรมนายเวรหรือหยังก็แล้วแต่ที่ขัดขวางเต็มที่เด้ ที่ขัดขวางเต็มที่มันย่านเฮาหนีจากอำนาจมัน อำนาจกรรม อำนาจกรรมที่เจ้าของเคยเฮ็ดไว้นั่นแหละ บ่ว่าสิเป็น ถ้าเป็นว่าเทวบุตรมารนั่นสิก็คือคนรอบข้างเฮานั่นแหละอันนึง นะ กิขมะพิธิถ้าว่ามารมารหาอย่าง กิเลสมารอันนึงความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอันนั้นอันนี้อยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้ขะคือขันธมารเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บไข้ได้ป่วยแก่เฒ่าชราก็ว่าไป มะก็คือมัจจุราชมารย่านตายเนี่ย เออย่านตายได้คนคนมาปฏิบัติก็ย่านตายอยู่เด้ เวลาทำสมาธิจังซี่นี่ขนาดเก่าทำสมาธิแล้ว เออ จิตกำลังสิรวมนี่เดี๋ยวก็เกิดอาการขนลุกขนพองเดี๋ยวก็เกิดอาการคือลมหายใจบ่มีขาดแล้วกลับมาหายใจไม่ย่านตายก็มี นั่นแหละ อาการหัวใจสั่นเต้นตุ่มตุ่มไปก็มีนี่มีหลายอย่าง กิขะมะพิ พิก็คืออภิสังขารมารความคิดปรุงแต่งต่างๆนานาเยอะแยะมากมายในการขวางตัวของเองแหละ ที่ก็คือเทวบุตรมารนั่นเองเนี่ย เขาสิเข้าขวางเต็มที่ แต่ว่าเฮานั่นปฏิบัติเพื่อหยัง บาดนี้ สิไปอ่อนแอท้อถอยกับสิ่งเหล่านี้ในหาอย่างนี่บ่ เออปฏิบัติเพื่อหยังเพื่อพระนิพพานบ่แม่นบ่ หลายๆคนที่เขามาถาม ว่าผมปฏิบัติธรรมมานาน ให้ทานการกุศลเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่โอ้ยเต็มไปเบิดเป็นหยังชีวิตผมคือยังตกต่ำคือยังมีแต่ถูกซ้ำเติมแนวนั้นแนวนี้แต่ ถ้าเฮาถามขึ้นว่าปฏิบัติไปเพื่อหยังเฮ็ดทานไปเพื่อหยัง ก็เพื่อพระนิพพานเอาพระนิพพานเพื่อได้บอกว่ามันเอาสิ่งเหล่านี้ไปนะ สิ่งเหล่านั้นมันเป็นเครื่อง ทดสอบทดลองจิตเจ้าของว่า ก็แสดงว่ามันบ่ได้เพื่อนิพพานแท้จริงตี้นั่นเนาะบ่ได้เห็นพระนิพพานแท้จริงตี้ เออยังมาอ่อนแอภายในจิตใจของเจ้าของอยู่ว่า ทำบุญมามากทำบุญมานานเฮ็ดดีมานานก็บ่เห็นว่าสิได้ดีอีหยัง เอาก็ยังว่าเอานิพพาน นิพพานก็คือว่าจำต้องแลกด้วยทุกอย่าง นะ แม้กระทั่งชีวิตของเจ้าของพุ่นว่ะ เออ จังซี่ก็มี นั่นแหละ ในการปฏิบัติทั้งหลายบัดนี้เฮา ย่นย่อเข้ามาเรื่องของเฮาเอง <coughs> การที่สิคิดให้บรรลุ บ่มีทางบรรลุเด้ ทุกอย่างจะต้องประกอบไปประกอบกันนะ ทุกอย่างต้องประกอบกันด้วยศีลหนึ่งเนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิสกวันศีลสมาธิ ตามธรรมดาแล้ว หาลังคนก็สิบอกว่า ประเภทประเภทผมนี่บ่ต้องเป็นต้องทำสมาธิกับคิด ใส่ปัญญาเลยเขาว่า ใส่ปัญญาเลยเออเออเออฝ่าสิคาดเว้านำแต่ว่าใส่ปัญญาเลย เออการในเมื่อ มันบ่ได้มีการพักจิตจิตก็ต้องมีการพักมีการสงบ หรือมีวิหารธรรมอันเป็นเครื่องอยู่อันใดอันหนึ่ง แต่ก็ต้องมีการทำสมาธิมั่ง เพื่อให้เกิดอาการพักจิต พักจิต ให้จิตมันร่วมมันอยู่ในจุดเดียวบ่ให้กิเลสมันเพ่นผ่านทำงานข่มกิเลสไว้ โดยการเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ ก็ว่าไป นั่นแหละถ้ามันบ่มีกำลังหรอกมันไปพิจารณาถึงอริยสัจสี่ได้จังใด เปรียบเสมือนดุจดังว่าเฮาทำงานบ่หยุดนั่นแหละ กำลังของคนเฮาก็อ่อนล้าลงอ่อนล้าลงก็ยังมีการกินก็ยังมีการนอนพักมันจังสิอิ่มได้ จังสิมีกำลังต่อสู้สติปัญญาจึงแกล้วกล้าอันนี้ก็คือกันล่ะ ต้องมีการทำสมาธิ สมาธิต้องมานั่งหลับตาอย่างเดียวบ่นั่นเห็นบ่ล่ะ ยังคิดว่าต้องนั่งหลับตาอย่างเดียวเด้เขาเข้าใจว่าต้องนั่งหลับตามั่งต้องเดินจงกรมมั่ง บ่แม่นแบบนั้นว่ะ <coughs> ฉะนั้น การ มีข้อวัตรปฏิบัติของตัวเอง ตั้งข้อวัตรขึ้นมาเอง ก็คือ เวลานี้ทำวัตรเนี่ยเช้าหรือเย็นก็แล้วแต่นี่ก็เป็นการทำสมาธิแล้วตั้งใจแล้วตั้งใจว่าสิข้อวัตรอันนี้ สวดในขณะที่เฮาสวดมนต์นั้นก็เอิ้นว่ามันสงบจากความคิดปรุงแต่งแสวงหาอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นรักโลภโกรธเกลียด นี่มันก็พักจิตตัวนี้แล้ว จิตใจของเฮามันมุ่งเน้นอยู่ตัวนี้ตัวอักขระ อักษรที่เฮาสิสวดไปนั่น นั่นแหละนี่มันก็สงบได้ในในระดับหนึ่งแล้วอ่ะ เอออย่าเข้าใจแต่คำว่าสงบจะต้องดับพึบ บ่รู้เรื่องหยังเลยบ่เออไปฝาฟังมาตั้งผู้เพิ่นเฮ็ดได้แล้วเพิ่นก็ว่าไปของเพิ่นแล้วเจ้าของเฮ็ดบ่ทันได้ดอก แล้วก็ต้องมีการทำสมาธิหรือทำฌานนั่นเอง ตั้งใจสิเข้าฌานนั้นฌานนี้ก็ว่าไป ให้จิตมันสงบถ้ามันมีความสงบเต็มที่พอสมควรของมันแล้วมันก็ประหารกิเลสไปตามสมควรของมันคือกัน ประเภทว่า สิใส่ปัญญาอย่างเดียวนั่นมันเกิดกลายเป็นความฟุ้งซ่านสิมากกว่า เออมิแต่คิดเอาว่าต้องเป็นจังซี่ต้องเฮ็ดจังซี่ เออเอาคิดเข้าไปยิ่งคิดยิ่งฟุ้งซ่านยิ่งเพ้อเจ้อ เออยิ่งรำคาญยิ่งหงุดหงิด นะ แล้วก็คิดอันใดลงโตได้แล้วนี่ ก็อยากบอกอยากสอนอยากแสดงเด้ประเภทนี้ อยากแสดงว่าต้องจังซี่แหมต้องจังสั้นแหมสั่นมันไม่รู้ซะแล้ว ผู้คือเขาเจ้าปฏิบัติได้แท้เขาเจ้าประกอบกัน ถึงสมาธิและปัญญานั่นคือ ข่าวว่าปัญญานั่นเอาตัวความรู้สึกเป็นเครื่องยืนยันต่างหากล่ะ มันสิว่างกันโดยความคิดบ่ได้มันต้องพี่มันต้องว่างออกจากความรู้สึกต่างหากพี่อันนึง เออจิตบ่มีกำลังมันจะไปคิดได้จังใดอันนั้นถ้ามันมีกำลัง มันก็ว่างออกจากความรู้สึกที่เคยยึดมั่นถือมั่นมาก่อนได้ นั่นแหละจังว่าหลายๆอย่างเป็นเครื่องประกอบกันการสวดมนต์ก็เป็นการทำสมาธิอันหนึ่งเฮ็ดให้จิตสงบในระดับหนึ่ง นะการ นั่งภาวนาจับลมหายใจนี่ก็อีกอันหนึ่งเนี่ย ดีบ่ดีก็ให้ถึงฐานของจิตนะ สู่ภพเต็มที่ภพนั้นบ่เกิดภพนั้นหมายถึงว่า กิเลสบ่แลน เอิ้นว่าทิฏฐิผู้ตังนั่นก็ได้ เขาสู่ภพอันสูงสุดมันบ่ทันได้แม่นว่ากิเลสบ่มีได้แต่ว่ามันทับได้ซื่อ มันทับไปได้จิตตัวนี้สิมีกำลังถ้าออกมาแล้วพิจารณาต่อ สิมีกำลังสิเห็นแจ้งในอริยสัจมากขึ้น เมื่อเห็นแจ้งในอริยสัจมากขึ้นมันสิสะเทือนเข้ามาสู่ความรู้สึก สะเทือนเข้ามาสู่ความรู้สึกโอ้เป็นจริงแบบนั้นถ้าตัวใดเฮาปัดได้ปล่อยวางได้โล่งโล่งวะวะวะออกจากความรู้สึกของเฮาเองนี่แหละ ตัวนี้อันถ้ามันโล่งปุ๊บนี่โล่งวะโล่งวะบ่สงสัยอีกบ่กลับเข้าไปคิดอีกต่างหากเนี่ยขาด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 ไปเลยแบบนี้ นั่นแหละจังว่า หลายๆอย่างมันต้องอาศัยกันบ่ซั่นเพิ่นสิสั่งไว้ว่าในปาฏิโมกข์ศีลปริภาวิโตมหัปปโลโหติมหานิสังโซนั่น เออ ถ้าเฮาพิจารณาในศีลของเฮาแล้ว ตามธรรมดา พวกเฮาปฏิบัติมาบางคนก็ มีศีลเต็มมั่งบ่เต็มมั่งก็แล้วแต่แต่ว่าบุคคลที่มีปัญญา พึงรักษาศีลได้ด้วยวิธีการสมาทานในขณะนั้นก็ได้เอาหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงก็แล้วแต่ นี่คือผู้มีปัญญาเท่านั้นยังรักษาศีลได้หลายหลายคนก็สิเป็นห่วงกังวลเรื่องศีล ทุกคนสมาทานเอาก่อนที่ทำสมาธิ มันจึงเป็น ตัวนี้สิเป็นเครื่องรองรับ <coughs> ก็เคยมีอยู่คำกล่าวเพิ่นเว้าไว้ <coughs> ถ้าเฮาสิไปคำนึงถึงแต่ว่าสิ่งนั้นผิดมาแล้วบ่อาจสามารถแก้ได้มันก็บ่ได้จักเทื่อแล้วว่าท่านองคุลิมานก็บ่บรรลุหยังล่ะ นี่ แต่นั้นพอตั้งแต่เพิ่นนั่นได้แล้วปุ๊บ ถ้าไปคำนึงถึงแต่ว่า ข้าพเจ้าเป็นคนบาปฆ่าคนมามากก็บ่ได้จักเทื่อแล้ว เมื่อเพิ่นถามว่าปัจจุบันนี่ฆ่าไผหรือ บ่ได้ฆ่าไผแน่ก็ให้อยู่ในปัจจุบันนี้เองนั่น ฉะนั้น ให้ตั้งจิตเจตนาในการสมาทานศีลโดยตัวเอง เจตนานั่นแหละคือตัวกรรมนั่นบ่ ในขณะที่เฮาปฏิบัตินั่น ถ้า ทุกผู้ใดก็ตามที่ คิดว่ามันยากการรักษาศีลก็ให้รักษาเป็นชั่วโมงเอา ให้รักษาเป็นชั่วโมงเอาแล้วก็ให้มั่นใจเต็มที่ว่าในขณะนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำผิดศีลห้านี่เอา ในขณะนี้เฮาบ่ได้ทำผิดศีลห้าเนี่ยเออถ้าสมาทานด้วยตัวเองแล้วนี่มันก็ว่างคลายความสบายใจออกไปอีกอันนึงแล้วก็ สวดมนต์ทำวัดไปนั่งสมาธิต่อไปอีก ยี่สิบสามสิบ นาทีก็ว่าไป นี่ คนมีปัญญาเท่านั้น จึงสิรักษาศีลเป็น นั่นแหละ เอิ้นว่าปัญญามาอบรมศีลนี่ ปัญญาก็มาก็ปีนขึ้นมาอบรมศีลอบรมสมาธิอบรมปัญญาสามอย่างนี่เนื่องกันอยู่เนื่องกันอยู่ดึงมาใส่มันเป็น อันนี้สำหรับบุคคลที่ว่า คือคนบ้านนอกเฮามีการขาปูขาปลาหาอยู่หากินเป็นธรรมดาแต่ว่าธรรมะก็มัก หังหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้บ่ได้ ก็ให้ใส่วิธีนี้ก็คือการสมาทานเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นตอน เพิ่นก็บอกไว้อยู่ตัวในหนังสือก็เลยเพิ่นก็บอกไว้อยู่ <coughs> เป็นบางช่วงบางตอนเอา นั่นแหละมันก็มีเต็มของมันไปในลักษณะนั้น ฉะนั้นว่าคำว่า เดินปัญญาอย่างเดียวนี่โดยบ่ได้อาศัยสมาธินี่โดยบ่ได้อาศัยกำลังฌานนี่เป็นไปบ่ได้มีแต่ฟุ้งซ่าน มีแต่คิดมากพวกนี้ บ่ลงโตบอกอย่างหนึ่งก็ไปอีกอย่างหนึ่งอยู่แล้วตัวเองก็ยังสงสัยตัวเองอยู่เอาแต่ความคิดลงความคิดพวกนี้ เลยเอิ้นว่าฟุ้งซ่านอุทธัจจะกุกุจจะ ฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านแล้วถ้าสมมุติว่ามีคนถาม อันนี้เด้เฮ็ดจังใดจังซั่นจังซี่ความรู้สึกสูนขึ้นมาทันทีเลยโมโหพวกนี้ ง่ายๆโมโหนั่นเห็นบ่ล่ะมันสิเป็นจังซี่ ที่โมโหก็หึงขึ้นมาเลยอยากเถียงเขาเลยอยากเถียงกันเลยนะ เออ แล้วมันต่างกันอยู่ ฉะนั้นทุกอย่างต้องหนุนเนื่องซึ่งกันและกัน สมาธิกับปัญญา หนุนกัน ศีลสมาธิปัญญาให้หนุนกันไป เฮาบ่อาจสามารถรักษาได้ตลอดมื้อเท่าค่ำ เฮาก็เอาเป็นบางเวลาขึ้น เวลาที่เฮาบ่ไปเฮ็ดงานหยังแล้วบ่ไปไสอีกแล้วคอยตั้งใจเอาเฉพาะเวลานั้นเจตนานั้นคือก่อนที่สินอนจังซี่ล่ะ สมาทานเอาก่อนที่สินอน โดยตัวเองนั่นแหละสาธุผู้ข้าขอตั้งจิตเจตนาในการรักษาศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่โกหกทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งการดื่มน้ำเมานับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะถึงตีห้าหกโมงก็ว่าไป นะแล้วในระยะนั้นนะก็ ให้ตั้งเจตนาแล้วก็ให้ซื่อสัตย์กับเจ้าของต้องเฮ็ดให้ได้เพราะว่าบางที่หางเสือตีสามมันปวดเหี่ยวลุกขึ้นมาจังซี่ เออไปเห็นยุงกัดหรือว่าแมงมุมขี้เกียจยังแลนมากสิไปตีไปขามันเลยเออกูมีศีลอยู่ไว้นี่ก็คือเศร้านี่แหละเจตนางดเว้นจากว่า เฮ็ดไปจังซี่เรื่อยๆเดี๋ยวมันก็คอยเนื่องขึ้นมาเองมันจะคอยหนุนคอยมีขึ้นมาเอง จากตีห้าเป็นหกโมงเป็นเจ็ดโมงเป็นแปดโมงยับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยความมีศีล โดยความการทำสมาธิภาวนาบุญมันเกิดเมื่อบุญมันเกิดเจ้ากรรมนายเวรที่เฮาอุทิศบุญออกไปต่างๆนานานั่นน่ะ เขาได้รับส่วนบุญแล้ว การขัดขวางทางการทำมาหากินเขาก็ค่อยๆทยอยออก บ่มีผู้ขวางแม่นมีก็น้อยลงน้อยลงจังซี่มันก็สะดวกขึ้นการทำมาหากินเงินทองก็หาได้ง่ายขึ้นง่ายขึ้นจังซี่ มันก็บ่ค่อยได้ขาดตัวบัดนี้ก็ซื้อเอาที่มันเป็น ของที่เขาเฮ็ดไว้แล้วจังซี่ นะมันทั้งสิค่อยเป็นไปดอกอันนี้ต้องอาศัยเวลามั่งบ่แม่นมือเดียวสองมือ ต้องอาศัยเวลา ฉะนั้นการปฏิบัติธรรม บ่แม่นของยากแล้วก็บ่แม่นของง่าย ถ้าเฮาตั้งใจสักอย่างมันสิเป็นหยังเฮ็ดบ่ได้ อยู่ที่ความคนบ่ตั้งใจ นั่นแหละจังว่า ในหาอย่างอันที่ว่ากิเลสมารทั้งหลายนั่นนะ คนที่ปรารถนาพระนิพพานถือมารตั้งหาเหรียญงานเด้กิขะมะพิธินั่นแหละ ที่หลวงปู่มั่นเพิ่นแต่งคาถาปัญจมเรชิโนนาโถสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจังปกาสินติธรรมจักกังปวัตติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลัง เออขอให้ข้าพเจ้าทรงชนะมารทั้งห้านั่นก็คือมารตัวนี้ต่างหากล่ะ เออก็ไม่กิเลสมารนั่นแหละปัญจมาเลเป็นอย่างมารทั้งห้าปัญจแปลว่าห้ามาเลแปลว่ามารทั้งห้าชิโนนาโถชิโนแปลว่าชนะ ดุจดังพระศาสดานาโถนะดุจดังพระศาสดา สัมโพธิมุตตมังนี่ ผู้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณแล้วนั่นแหละนั่นแหละก็คือมารทั้งห้านี่เองเนี่ย ปัญจมาเลชิโนนาโถสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจัง คือให้รู้แจ้งในอริยสัจสี่จตุสัจจังจตุแปลว่าสี่สัจจะคือสี่ ถ้าเฮามี ตั้งใจตั้งจิตตั้งเจตนาในการที่ รักษาให้มันได้ตลอด หลังจากนอนไปนี่ เออจะว่าหอดตื่นเช้ากำหนดเอาที่จะเอาหกโมงหรือจะเอาตีห้า เออก็กำหนดเอา เพราะว่าอาชีพของชาวไร่ชาวนาของเราหลายๆคนมันก็ยังได้มีการขายอยู่เนาะ พยายามตั้งจิตงดเว้นเอา ตั้งจิตงดเว้นเอา นั่นแหละหลายๆอย่างที่ว่า ถ้าผู้ใดปรารถนาพระนิพพานม่านสิเล่นงานเต็มที่เด้ แต่ว่าแต่ของสิมั่นคงบ่หัน มั่นคงในพระนิพพานบ่บ่แม่นเฮ็ดทำบุญแลกของเด้ถ้าว่าปรารถนาพระนิพพานยังไปจมผู้นั้นขวางผู้นี้ขวางอยู่บ่ อย่าไปจม ให้มันรู้แท้ที่จริงแล้วคำว่ามาร หรือว่าสิ่งที่ขัดขวางนั่นแหละหินลับปัญญา เออบ่แม่นมารบ่แม่นอีหยังแต่ว่านั่นเฮ็ดให้เฮาเกิดปัญญาหาวิธีแก้ไขปัญหาทางออก อย่าไปคิดว่าเป็นม่านอย่าไปคิดว่าอันนั้นขวางอันนี้ขวาง เป็นตาสั่งเนาะอันนั้นนี่บ่ถูกอันนั้น ต้องหาวิธีแก้ แนวทางคือพระพุทธเจ้าเพิ่นผู้ใดเฮ็ดร้ายก็สร้างเพิ่นปรับออกไปทางดีเบิดเฮ็ดดีเพิ่นก็ปรับไปทางดี เออ มาร้ายก็เอาบุญให้มาดีก็เอาบุญให้เด้พระพุทธเจ้า บ่มีการเอาคืนจักอย่างบ่มีเลย ว่าสิแก้แค้นคืนเทวทัตจังซี่บ่มีทั้งๆที่มีโอกาสแน่เพิ่นบ่ได้สนใจโอกาสที่จะไปสร้างศัตรูคืนเลยบ่มี เป็นจังซั่น มาร้ายก็เอาบุญให้มาดีก็เอาบุญให้ อย่าคิดว่ามันเป็นม่านให้คิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นเครื่องทดสอบปัญญาแห่งเรา ให้แก้ไขปัญหาเหตุการณ์ออกให้มันเป็น ออกให้เป็นโดย ไม่ยึดมั่นถือมั่น นะไม่ยึดมั่นถือมั่นในว่าผู้นี้เป็นตาสั่ง ผู้นี้ดีผู้นี้บ่ดีว่าต้องตรงนั้น มีแต่หาทางออก ให้ว่างจิตเป็นกลางให้ได้ แล้วก็การ ที่พวกเข้าว่าบ่มีเวลาภาวนานั่นน่ะเออคิดผิดแต่ว่าบ่มีเวลาภาวนา ในการทำงานกับปฏิบัติทำได้แต่ว่าเฮาปฏิบัติเน้นทางใจ ผู้ใดเฮ็ดงานอิหยังก็แล้วแต่นี่ก็ภาวนาไปเรื่อยที่พุทโธพุทโธไปเรื่อยที่ผู้เอาพุทโธก็ดี เออทำงานไปนำ ปฏิบัติไปนำเวลามีผู้มาเว้านำก็บอกกับเขา เออ นั่นแหละทำสมาธิมันทำแหละ เออสมาธิมันแปลว่าความตั้งใจเด้ ตั้งใจว่าสิภาวนานี่เออก็ภาวนาไปที่พุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยมีผู้ใดมาบอกนำก็บอกนำเขาไปพอแต่ออกจากเขาปุ๊บก็เข้าสู่คำบริกรรมภาวนาเลยนี่ เออ มันต้องมีหม่องจับจับไว้ตามธรรมดาล่ะความคิดของคนทั้งหลายที่ บ่ท่านได้สามารถ ปล่อยวางได้เนี่ย จิตของแต่ละคนแต่ละคนบ่อาจสามารถอยู่โดยลำพังเจ้าของได้ดอกต้องเกาะ เออ เกาะความอยากได้อยากดีอยากมีเป็นปรุงแต่งเรื่องนั้นปรุงแต่งเรื่องนี้อยากได้นั่นอยากได้นี่เนี่ยเดี๋ยวมีความรู้สึกมีอารมณ์อยู่ในหันแหละกับเรื่องต่างๆคิดถึงผู้นั้นก็มีความรู้สึกกับผู้นั้นในทางที่ชอบก็ไม่ชอบสองอย่างล่ะบุคคลที่รักนะก็ปรุงแต่งไปในทางนั้นแหละที่เจ้าของมักนั่นแหละบุคคลที่เกลียดก็ปรุงแต่งไปในทางทำลายทำลายเขาชิบหายเนี่ยสองอย่างนี่ นี่แหละมันหาตำหมองอยู่แบบนี้ นอกจากพระอริยพระอรหันต์น่ะเพิ่นจังบ่มี ของเพิ่นน่ะบ่มีหม่องอยู่บ่มีหม่องอาศัยอีกแล้ว เออบ่มีหม่องไปบ่มีหม่องมานะเป็นจังซั่น บ่มีอิหยังเกาะเลยเออ เพราะความอยากเพิ่นบ่มีจักน้อยหนึ่งมันบ่มี เออเปรียบเสมือนคือจังพระพุทธเจ้าเล่นซ่อนหากันกับท้าวมหาพรหมจังซี่ เขาเจ้าก็นั่งอยู่นำกันนั่นแหละแต่ว่าหาจิต เออ ที่แรกให้ ให้ท้าวมหาพรหม ไปลี้ก่อนหมายถึงจิตไปลี้จักว่าว่าสิไปลี้อยู่ไสให้พระพุทธเจ้าตามคนมันบ่ทันได้สิ้นกิเลส มันก็ย่อมมีหม่องยึดนั่นว่าล่ะ ลงไปกลางสะดือทะเลแล้วก็ไปซ่อนอยู่ในก้อนหินอันนึงความคิด จิตนั่นนะไปไปซ่อนอยู่หั่นพระพุทธเจ้าก็เห็นแล้วขึ้นมา หนีไปหม่องใดก็สร้างมันย่อมไปหาติดหม่องหันติดหม่องนี้ติดหม่องนี้ไปเรื่อยพระพุทธเจ้าก็หาเห็นเบิด เออถึงเวลาพระพุทธเจ้าซ่อนมั่งก็จิตเพิ่นบ่มีหม่องยึดหม่องติดอีกแล้ว มันว่าง นั่น มหาพรหมหาจังไดก็บ่เห็นแล้วก็ได้ยอมตัว ก็มันบ่มีหม่องติดเข้าใจบ่คำว่าบ่มีหม่องติด คือเฮา คิดถึงบุคคลที่รักใจเฮาก็อยู่หั่นความรู้สึกนึกคิดเฮาก็อยู่หั่น ปรุงแต่งวาดฝันอยู่หั่น เออ เวลาคิดถึงบุคคลที่เกลียดเด้ ก็สั่งมันคิดปรุงแต่งตบปากมันอยู่หั่นแหละแน่นั่นแหละจิตเฮาก็ไปอยู่หั่นว่า แต่ละสำหรับเพิ่นมันบ่มีอีหยังอีกแล้วมันว่างอย่างยิ่งบ่มี สิไปตามหาหม่องไหนมันบ่มีหม่องติดนั่นไปจังซั่น แล้วกว่าเฮาสิถึงวันนั้นได้ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆอย่างน้อยๆเฮาก็ขอให้มีเครื่องอยู่ คือคำบริกรรมภาวนา เออ อย่าให้มันขาด ในขณะใดที่บ่คุยกับไผ ของมันใส่ความคิดแม้บ่ได้ฮ้องออกมา ใส่ความคิดคิดใดก็คิดอยู่พุทโธนั่นแหละ พุทโธพุทโธนะได้พาพระไปด้วยก็ดีเฮ็ดไป และสำหรับผู้ที่มีนิมิตต่างๆก็บ่ต้องไปจับความฝันไม่ปรุงแต่งต่อดอก นิมิตต่างๆอันเกิด จากอำนาจของสมาธิให้สักแต่ว่ารู้เห็นเป็นไปอย่าไปเข้ามาปรุงแต่งในความพอใจกับบ่พอใจคือเก่าเห็นว่าขนาดภาพนิมิตก็ยังไม่มีความพอใจกับบ่พอใจอีกเด้ นี่คือเห็นจังซี่คือเป็นตาย้านแท้นั่นบ่พอใจ บ่สิเป็นอีหลีอยู่บ่นะเออ บัดนี้ก็มาฝันทั้งๆที่ยังตื่นอยู่อีก เออเป็นจังซั่น พอเข้าใจว่าล่ะนี่ เข้าใจว่าไงคุณ เออหาแล้วคน นิมิตไปเห็นนั่นเห็นนี่จริงๆจังๆกับมันเด้ มันบ่ต้องไปจริงจังมันผ่านแล้วมันเป็นอดีตไปแล้วอันนั้นน่ะเออเดี๋ยวเราก็มาเว้าอยู่หั่นแหละโอ้ย นั่นแหละ มันก็บ่ต่างกันกับเฮาเห็นกันเดี๋ยวนี้จักน้อยเลิกกันก็เป็นอดีต ถือว่าเห็นกันอยู่จังซี่เดี๋ยวนี้นะ เออ บัดนี้มีอีกผู้หนึ่งนั่งซ่อมหมู่ นะ เขาก็ซ่อมตาคุณ นั่งหลับทุกโมกพอตอนนี้ออกไปอย่างนี้ปุ๊บกันนำเรื่องอดีตคือเรื่องตาคุณนั่งหลับไปเว้าต่อนี่เอิ้นว่าปรุงเห็นว่าเลย นี่แหละเอิ้นว่าปรุงแล้ว จังซี่ เปรียบเทียบเปรียบเทียบเอา ให้เข้าใจ กว่าสิถึงวันนั้น ที่และเฮาก็หาแนวยึดไว้ซะก่อนยึดพุทโธนั่นแหละ คำบริกรรมยึดไว้ ว่าคำจังซี่บ่มีอารมณ์อย่างอื่นดอก เออ มันเป็นการบังคับ บ่มีความเกลียดบ่มีความสั่งหยังดอกเออถ้าแม่นถ้าเป็นความพอใจมันก็เป็นพอใจในทางมรรคเป็นสัมมามรรคเป็นสัมมาทิฏฐิ ตัวนี้ ที่ยึดพุทโธพุทโธพุทโธ เออ มันไปในทางสูง มันยังไปในทางสูงอยู่บ่ได้ไปในทางต่ำถ้าไปในทางต่ำคือสั่งผู้นั้นสั่งผู้นี้ก็เอาไปคิด คิดแล้วก็อยากตีปากเขานั่นแหละเออมันมันเป็นภาพดอกนา เออ เห็นว่าจะท้องหวด
แม่นอยู่ค่ะ
มันเป็นภาพว่าเอาความคิดเจ้า
เป็นอยู่
เป็นภาพแล้วก็เป็นมีความรู้สึกพร้อมเนาะ มีความรู้สึกพอใจกับบ่พอใจสองอย่างนั่นแหละ แต่คิดถึงคน